ดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ วันนี้มาซาวน้องหมากันในส่วนของข้อตรงนี้นะคะ มันจะบวมนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ คุณหมอเขาก็แนะนำให้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไปทำที่ร้านมันก็หลายตังค์นะ และที่สำคัญต้องทำทุกวันนะคะ เพราะลดบวมตรงนี้นะคะทำให้ข้อไม่ยึด เนื่องจากพี่แสบเนี่ยมีปัญหาอายุเยอะแล้ว ก็คือตอนนี้พี่แสบนั่งได้นะพ่อนะ นั่งได้กระถบได้แต่ยังยืนไม่ได้นะคะ ก็ต้องรักษากันไปเรื่อยๆ จะให้คุณหมอรักษาไปเรื่อยๆนะคะ ข้อตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดขยับอย่างเงี้ย ข้อมันจะติดสังเกตได้นะคะ แล้วทำให้น้องหมาเนี่ยเจ็บขามาก อ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำอัลตราโซนิกกัน เราจะเริ่มใช้นะคะ หนึ่งค่ะ คือเจลอัลตราโซนิก เครื่องก็คุณหมอเนี่ยจะแนะนำซื้อเครื่องมาให้เรานะคะ หัวอัลตราโซนิกจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เป็นการนวดข้อต่อนะคะ ในระดับลึก โดยที่น้องหมาไม่ต้องกินยานะคะ กินยายาแก้ปวด ซึ่งจะมันมีอันตรายต่อไตมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลยค่ะ คุณพ่อ ใส่ตรงนี้ ก็ใส่นะคะ เราก็เนี่ย พี่แสบก็จะฟินมาก เราก็จะตั้งเวลาไปนะคะ ประมาณห้า ตอนนี้เราก็เริ่มนะคะ เราจะใช้เวลาในการทำตรงนี้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ถึงจะทำกายภาพนะคะ ซึ่งเราจะทำประมาณ วันละนะคะ หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็ คุณหมอเนี่ยเราจะไปหาอาทิตย์ละครั้งถูกไหมคะ แต่เราจะใช้วิธีนี้กันด้วยนะคะ ซึ่งคุณแม่ได้ซื้อเครื่องอีกตัวนึง <laughs> ลงทุนมากเพื่อพี่แสบนะ ไม่อยากให้พี่แสบปวดอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือพี่พี่แสบจะไม่ปวดแล้วก็นั่งได้เลยนะคะ ก็คืออีกเครื่องอีกตัวเนี่ยกำลังสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเพราะในไทยแพงมากเราสู้ราคาไม่ไหว นั่นก็คือเลเซอร์เย็นนะคะสำหรับสุนัขนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนอื่นสนใจก็ใน eBay มีนะ แต่เดี๋ยวคุณแม่จะมาแบบเปิดกล่องให้ดูนะคะ มันคือคูลเลเซอร์นะคะ อันนี้เราก็ทำเนาะอัลตราโซนิกก็จะทำงานไป มันจะนวดในระดับลึกนะคะ จะทู่ทำให้ น้องหมานะคะ ข้อไม่ติดนะ ซึ่งเราจะนวดอยู่สองส่วนตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงบริเวณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะมีเจลมาให้เรียบร้อย ดูคนให้นวดสิ ฟินมากแบบไม่สนใจอะไรเลยพ่อ ฟินแบบว่าสบายอ่ะ นะคะ ก็ขยับตัว เขาก็ขยับตัวไม่ร้อง เราก็แบบสบายใจ เรานอนกันแบบสบายใจเลยอ่ะนะคะ ก็คือน้องหมาไม่ร้องเราก็โอเคแล้วอ่ะ <laughs> พ่อชอบแกล้งอ่ะ เขาแก่แล้วยังไปแกล้งเขาอีก ถ้าเมื่อก่อนนะ โอ้โห แกล้งอย่างนี้ลุกเลยอ่ะ พ่อ แกล้งไม่เจ็บ เนี่ย แกล้งหนูทำไม เดี๋ยวหนูกัดเลยนะ จับต่อยเลย ดูหน้านะคะพ่อทำให้ฟินมากฟินเวอร์เออเหมือนคนแบบนวดให้โอ้โหโอ้โหสบายเหรอสบาย ค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเกิดไปทำที่คลินิกนะคะจุดละประมาณสี่ร้อยห้าสิบทำกี่จุดก็บวกไปเนาะค่อนข้างแพงแต่คุณหมอแนะนำเรามาแบบนี้เราก็เอาไปซื้อมาทำกันเองแล้วก็ไปสักอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเนี่ยเครื่องนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็สามารถทำได้นะคือเวลาเราปวดอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เอามาใช้นะแอบขโมยของพี่แซมมาใช้ประจำคือพูดง่ายๆใช้กันทั้งบ้านเราจะทำทุกวันนะคะสองข้างนะคะข้างละประมาณห้านาทีแล้วถึงจะยืดเข่านะคะคือน้องหมาฟินมากนะโหแบบฟิลลี่ฟินมากอะมาเร็ว
อย่าเที่ยงกู
เอาละค่ะทีนี้ก็ใส่อีกแล้วนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่พี่แสบปวดนะคะเสร็จเดี๋ยวนะคะพอเราทำตรงนี้เสร็จนะคะพวกเราก็จะยืดขาพี่แสบนะคะซึ่งเราจะทำทั้งสองข้างนะคะหลับนะคะมันเป็นอะไรที่ฟินมากเลยสำหรับแสบนะคะทำอัลตราโซนิกนี่แบบดูดิไม่รู้เรื่องเลยอะนี่เราไม่รู้เรื่องดูดินั่นนั่นคือเราแค่เลี้ยงเขาแบบแม่เขาเจ็บแม่เขาปวดก็พอแล้วนะคะก็เหมือนคนแก่อายุเยอะๆอ่ะเสร็จแล้วนะคะทีนี้คุณพ่อจะยืดขาแล้วนะคะคือเหมือนคนแก่อายุเยอะๆค่ะที่เขาปวดโอ๊ยปวดเข่าปวดอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะพี่แสบเป็นอย่างนี้แหละค่ะตอนนี้นะคะอ่ะพ่อยืดขาหน่อยทีนี้เราจะยืดขากันนะคะจะยืดขานะคะเห็นไหมคะเออเห็นไหมคะนี่เราจะยืดได้เยอะขึ้นนะคะเราจะยืดกันอยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าครั้งนะสิบห้าถึงยี่สิบครั้งนะแต่วันหนึ่งอ่ะควรยืดขาอย่างนี้ให้ได้ประมาณร้อยครั้งนะนะคะยังไม่รู้เรื่องคือเขาไม่เจ็บนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอัลตราโซนิกก่อนเนี่ยมันจะเจ็บแล้วเขาจะร้องเขาจะไม่ให้เราทำเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวแม่พลิกพี่แสบกันนะคะเราพลิกกลับมาด้านนี้แล้วนะคะเราจะใส่เจลกันต่อนะคะเพื่อที่จะให้เครื่องอะไร ค่ะเดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อขอตัวทำต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แสบนะคะและคุณแม่นะคะคุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ vlog หมาแก่นะคะหมาแก่ดูแลกันอย่างไรนะคะเราดูแลให้เขาสบายตัวที่สุดอ่ะพูดถึงอ่ะให้เขาสบายไม่เจ็บไม่ปวดพี่แสบนี่คือแบบพูดถึงเราเราก็เต็มที่กับเขาอะนะคะไหนดูนอนดิ สบายขนาดนั้นเลยเหรอแสบพ่อทำให้อ่ะพ่อบริการทุกอย่างเลยใช่ไหมรักพ่อใช่ไหม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่คุณพ่อรวมถึงพี่แสบขอลาไปก่อนค่ะในการทำอัลตราโซนิกนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันต่อค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ